สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Beauty Update
ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
น้องแมงมุมคะ ต้องถามนิดนึงว่าน้องแมงมุมกลัวเป็นสิวไหมคะ
กลัวสุดๆเลยค่ะพี่เอ๊ะแมงมุมเนี่ยนะคะ พยายามจะเลี่ยงทุกปัจจัยที่ทำให้เกิดสิวเลยค่ะ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็หนีไม่พ้นนะคะ แต่ว่าพี่เอรู้ไหมคะว่าอะไรที่แมงมุมกลัวยิ่งกว่าสิว
อืม กลัวผิวหน้าไม่เรียบ
โอ้ยเกือบถูกแล้วค่ะพี่เอ๊ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยแมงมุมกลัวรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวมากกว่าค่ะ เพราะว่าสิวเนี่ยเราเป็นแล้วก็หายได้นะคะ แต่ถ้าเราดูแลรักษาไม่ดีเนี่ยก็จะเกิดรอยแผลเป็นค่ะ โอ้ยทีนี้นะคะ หายยากมากเลยค่ะ รักษายากสุดๆไปเลย
และถ้าแผลจากสิวนั้นนะคะ อักเสบจนถึงขั้นรุนแรงถึงชั้นหนังแท้นะคะ ลงไปทำลายคอลลาเจนใต้ผิวหนัง ดึงรั้งให้ผิวหนังเนี่ยกลายเป็นหลุมเป็นบ่อ อันนี้จบข่าวเลยนะคะ เพราะว่าหลุมสิวเนี่ยรักษายากที่สุดเลยล่ะค่ะ
หลุมสิวน่ากลัวที่สุดเลยค่ะแมงมุมเคยเป็นด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดจากการที่เราเนี่ยเป็นสิวอักเสบแล้วก็ไปดึงแคะแกะเกาไปบีบเค้นมัน
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าจะทำให้สิวเนี่ยอักเสบแบบรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นสิวเมื่อไหร่ควรจะรีบรักษาให้หายอักเสบและยุบเร็วที่สุดค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราเนี่ยรักษาไม่ทันล่ะคะ จนมันเนี่ยเกิดเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนพินผิวดวงจันทร์บนใบหน้าเรา เราจะทำยังไงดีล่ะคะ
นวัตกรรมความงามสมัยนี้ช่วยคุณได้ค่ะ
นวัตกรรมรักษาหลุมสิวให้ตื้นขึ้นแนะนำ mini scar ซึ่งเป็นโปรแกรมรักษาหลุมสิวให้ตื้นขึ้น ผสานกับเทคนิคและตัวยาสูตรพิเศษ โดยวิธีการนี้นะคะจะไปกระตุ้นตรงจุดบริเวณที่เป็นหลุมสิวต่างๆ โดยการทำการเน้นจุดหนักเบาตามที่เราต้องการได้ในแต่ละปัญหาผิวของแต่ละท่าน ซึ่งทำให้การเรียงตัวของเซลล์ผิวดีขึ้นเรียบเนียนขึ้น หลุมสิวตื้นขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้เราจะเห็นหลุมสิวตื้นขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ แล้วก็ผิวเรียบเนียนกระชับขึ้นค่ะ ผลข้างเคียงหลังจากการทำ mini scar นะคะ จะมีในเรื่องของจุดจ้ำรอยแดงจุดเลือดออกจากการใช้เข็มในการรักษาด้วยวิธีการนี้ แล้วก็การระคายเคืองผิวแดง แห้งลอกที่อาจเกิดขึ้นได้ ก็ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อป้องกันอาการดังกล่าวค่ะ
ไม่ต้องกลัวผิวของเราจะเป็นหลุมเป็นบ่อแบบผิวดวงจันทร์แล้วนะคะ เพราะในที่สุดนะคะ เราก็สามารถหาคำตอบที่ทำให้ผิวของเราเรียบเนียนกระจ่างใสได้แล้วล่ะค่ะ
และนี่แหละค่ะคือเรื่องราวความสวยความงามที่เรานำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมในวันนี้
เพราะเราเชื่อว่าทุกความสวยเป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์นะคะ อย่าลืมติดตามชมช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพล สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ทุกความสวยเป็นไปได้